หมู่บ้านโคกไม้งาม เศรษฐกิจพอเพียง ลือเลื่องกุดหญ้าสวย ทำเลสวยบึงซองแมว งามเพลิดเพล้วผักสวนครัว ปลูกกันทั่วถั่วลิสง ทุนมั่นคงกลุ่มออมทรัพย์ เพิ่มรายรับการค้าขาย รวมใจกายใฝ่คุณธรรม สุขเลิศล้ำ โคกไม้งาม บ้านโคกไม้งามอยู่ห่างจากทางทิศใต้ของที่ว่าการอำเภอสีชมพู ระยะทางจากหมู่บ้านถึงตัวอำเภอประมาณ แปด กิโลเมตร และห่างจากตัวจังหวัดขอนแก่น หนึ่งร้อยห้า กิโลเมตร ขนาดพื้นที่ของหมู่บ้าน สองพันห้าร้อยสี่สิบ ไร่ แยกเป็นที่อยู่อาศัย สี่ร้อยสิบห้า ไร่ ที่ทำการเกษตร หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบหก ไร่ ที่สาธารณะ สามร้อยยี่สิบสอง ไร่ จำนวนครัวเรือนทั้งหมด สองร้อยสอง ครัวเรือน จำนวนประชากร เก้าร้อยสี่สิบสอง คน ลำดับถัดไปเป็นการรายงานผลการปฏิบัติงานของคณะกรรมการหมู่บ้านโคกไม้งาม หมู่บ้านเข้มแข็งตามแนวทางแผ่นดินธรรม แผ่นดินทอง หมู่บ้านอยู่เย็น ด้านการบริหารจัดการหมู่บ้าน โดยใช้กลไกคณะกรรมการหมู่บ้าน ด้านที่หนึ่ง ด้านอำนวยการ บทบาทหน้าที่งานธุรการการจัดการประชุม รายรับรายจ่ายเก็บรักษาเงินทรัพย์สินของหมู่บ้าน การประสานงานและติดตามการทำงานของคณะกรรมการหมู่บ้านด้านต่างๆ มีระบบการบริหารจัดการงานธุรการเอกสารของหมู่บ้านอย่างเป็นระบบ เพื่อให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมในการตัดสินใจและแสดงความคิดเห็น ด้านการปกครองและรักษาความสงบเรียบร้อย บทบาทหน้าที่ ส่งเสริมอุดมการณ์และวิถีประชาธิปไตยให้แก่ราษฎร ส่งเสริมดูแลในการปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมาย สร้างความเป็นธรรม ประนีประนอมข้อพิพาท ป้องกันดูแลและรักษาความสงบเรียบร้อยภายในหมู่บ้าน ส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีการส่งเสริมหลักธรรมาภิบาลให้กับประชาชนในหมู่บ้าน หลักนิติธรรม หลักคุณธรรม หลักความโปร่งใส หลักความมีส่วนร่วม หลักความรับผิดชอบ หลักความคุ้มค่า และมีการกำหนดกฎกติกาข้อบังคับของหมู่บ้าน และส่งเสริมให้ประชาชนในหมู่บ้าน ได้ปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบของหมู่บ้าน เพื่อให้การปฏิบัติหน้าที่เป็นไปด้วยความเรียบร้อย มีความสุขร่วมกัน ด้านแผนพัฒนาหมู่บ้าน บทบาทหน้าที่ การจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน ประสานการจัดทำโครงการกับคณะทำงานด้านต่างๆ ประสานบูรณาการกับทำแผนภายนอก รวบรวมและจัดทำข้อมูลสารสนเทศ ติดตามผลการดำเนินงานตามแผนพัฒนาหมู่บ้าน มีการดำเนินกิจกรรม โครงการตามแผนพัฒนาหมู่บ้าน เป็นการสร้างพลังชุมชน และใช้พลังชุมชนในการพัฒนาสร้างความเข้มแข็งของชุมชน เป็นรากฐานในการพัฒนาท้องถิ่น และเปิดโอกาสให้ประชาชนได้ถึงข้อมูลต่างๆ เพื่อให้ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในการแสดงความคิดเห็น ด้านการส่งเสริมเศรษฐกิจ บทบาทหน้าที่ส่งเสริมการดำเนินงานตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาและส่งเสริมการประกอบอาชีพ การผลิตการตลาดเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนได้มีรายได้ และมีการขยายผลดำเนินงานตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ มีการพัฒนาและส่งเสริมในการประกอบอาชีพหลักอาชีพเสริมตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยสนับสนุนให้ผู้ด้อยโอกาสผู้ว่างงานในหมู่บ้านได้มีงานทำสามารถเลี้ยงดูตนเองได้ และมีการจัดตั้งกองทุนกลางพัฒนาหมู่บ้าน ซึ่งหมู่บ้านโคกแม่งามได้มีการจัดตั้งสถาบันการจัดการเงินทุนชุมชน บ้านโคกแม่งาม ซึ่งเป็นแหล่งกองทุนชุมชนที่ส่งเสริมในเรื่องการประกอบอาชีพทำให้พี่น้องประชาชนในหมู่บ้านมีอาชีพมีรายได้ เพื่อสร้างความมั่นคงให้กับหมู่บ้านและชุมชนอย่างยั่งยืน ด้านสังคม สิ่งแวดล้อมและสาธารณสุข บทบาทหน้าที่พัฒนาสตรีเด็กเยาวชน ผู้สูงอายุและผู้พิการ มีการจัดสวัสดิการในหมู่บ้าน เพื่อให้ส่งเสริมให้สตรีมีบทบาทและเป็นต้นแบบที่ดีให้แก่สตรี มีการจัดสวัสดิการภายในหมู่บ้าน เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับสมาชิก และอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ช่วยกันปลูกต้นไม้ เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้มากขึ้น ไม่บุกรุกพื้นที่ป่า มีการจัดทำหมู่บ้านให้เป็นระเบียบถูกขาลักษณะ และมีการปรับปรุงภูมิทัศน์ในหมู่บ้าน เพื่อให้เกิดความสวยงามรักษาสภาพสิ่งแวดล้อม โดยการมีส่วนร่วมของประชาชนในหมู่บ้าน และมีการจัดทำแผนด้านสาธารณสุขที่ได้มาตรฐาน ประชาชนทุกภาคส่วน มีความร่วมมือในการดูแลสุขภาพ ได้รับโอกาสที่เท่าเทียมกันในการเข้าถึงบริการด้านสาธารณสุขที่จำเป็น ด้านการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม บทบาทหน้าที่ส่งเสริมการศึกษา การเรียนรู้ ศาสนาคุณธรรมจริยธรรม บำรุงรักษาจารีตประเพณี ภูมิปัญญาและวัฒนธรรมท้องถิ่น มีการส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาให้แก่เด็กเยาวชน ผู้ด้อยโอกาส ร่วมกิจกรรมสำคัญทางศาสนาอย่างสม่ำเสมอ ประพฤติตนตามหลักคำสอนของศาสนาที่ตนนับถือ มีการสนับสนุนการมีส่วนร่วมอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น ผู้นำศาสนามีส่วนร่วมในการพัฒนาหมู่บ้าน ตลอดจนความสามารถของผู้นำศาสนา ในการนำเอาหลักคำสอนของพระพุทธศาสนามาประยุกต์ใช้ เพื่อคงไว้ซึ่งความรู้ในพระธรรมของพระพุทธศาสนา ด้านส่งเสริมการท่องเที่ยว บทบาทหน้าที่ การจัดการท่องเที่ยวในชุมชน ส่งเสริมการพัฒนากลุ่มโฮมสเตย์ พัฒนาฐานเรียนรู้และจุดเรียนรู้ในชุมชน ประสานงานกับคณะศึกษาดูงานมาท่องเที่ยวจัดโปรแกรมการท่องเที่ยวในหมู่บ้าน และส่งเสริมภาคีเครือข่ายนอกหมู่บ้าน เพื่อเป็นการพัฒนาหมู่บ้านให้เข้มแข็ง เพื่อส่งเสริมในการพัฒนาโฮมสเตย์เป็นส่วนหนึ่งของการท่องเที่ยวโดยชุมชน คำนึงถึงความยั่งยืนของทรัพยากรธรรมชาติ และคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมของหมู่บ้าน โดยชุมชนเข้ามามีส่วนร่วม และได้รับประโยชน์จากการท่องเที่ยวอย่างเป็นธรรม และสร้างทีมงานเยาวชนเพื่อส่งต่อการพัฒนาจากรุ่นสู่รุ่น ด้านที่สอง การพัฒนาหมู่บ้าน ด้านสังคม การเข้าถึงแหล่งน้ำ ประชาชนสามารถเข้าถึงแหล่งน้ำ เช่น น้ำดื่ม น้ำใช้ และน้ำเพื่อการเกษตร เพียงพอกับความต้องการของประชาชนในพื้นที่ และมีการจัดบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบ การปลูกผักสวนครัว ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ประชาชนรู้จักคุณค่าของผัก ส่งเสริมให้เกิดหลักประกันด้านความมั่นคงทางอาหาร โดยมีการปลูกเพื่อบริโภคในครัวเรือน และจำหน่ายเป็นรายได้เสริม และมีการจัดให้มีบริการสาธารณะในหมู่บ้าน เช่น ศาลาประชาคม ร้านค้า ศูนย์สาธิตการตลาด ธนาคารขยะ สถานที่พักผ่อนสวนสาธารณะ และที่อ่านหนังสือประจำหมู่บ้าน มีการดูแลสุขภาพอนามัย ภายในหมู่บ้านจัดกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการดูแลสุขภาพ เช่น กิจกรรมวัดความดันโลหิต กิจกรรมดูแลผู้ป่วยติดเตียง กิจกรรมการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ กิจกรรมการกำจัดลูกน้ำยุงลายเป็นต้น การจัดกิจกรรมของหน่วยงานราชการ เช่น รัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชนภายในหมู่บ้าน ได้รับการฝึกอบรมกิจกรรมพัฒนาทักษะความรู้อย่างสม่ำเสมอ มีการส่งเสริมบทบาทสตรีเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้แก่สตรี การดูแลผู้สูงอายุและกลุ่มเปราะบาง การจัดกิจกรรมส่งเสริมคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุและกลุ่มเปราะบางในหมู่บ้าน ทั้งด้านสุขภาพและจิตใจ ด้านเศรษฐกิจ การประกอบอาชีพเกษตรกรตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เกษตรทฤษฎีใหม่ มีการทำการเกษตรปลอดสารพิษ เกษตรอินทรีย์ มีการกระจายสินค้าทางการเกษตร เช่น ตลาดแลง ร้านค้า กลุ่มผลิตภัณฑ์ในหมู่บ้าน มีการประกอบอาชีพของคนในหมู่บ้าน เพื่อให้มีรายได้ที่สามารถเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวได้ ประชาชนส่วนใหญ่ในหมู่บ้านมีรายได้ สี่พันสามร้อยสี่ บาทต่อคนต่อเดือน มีการจัดทำบัญชีครัวเรือน มีการจัดทำรายรับรายจ่าย มีการออมเงิน การส่งเสริมการออมของคนในหมู่บ้าน เช่น กองทุนหมู่บ้าน กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ศูนย์จัดการกองทุนชุมชน การรวมกลุ่มอาชีพ คนในหมู่บ้านมีการ ทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อหารายได้ เช่น กลุ่มเลี้ยงปลา กลุ่มแปรรูปสินค้าทางการเกษตร และส่งเสริมให้ประชาชนในหมู่บ้าน ให้ใส่ผ้าไทย กิจกรรมส่งเสริมการใส่ผ้าไทย เพื่อเป็นการอุดหนุนกลุ่มทอผ้าในหมู่บ้าน ด้านสิ่งแวดล้อม มีการบริหารจัดการน้ำในชุมชนเพื่อความยั่งยืน การปกป้องและฟื้นฟูป่าไม้ มีกิจกรรมการดูแลรักษาพื้นที่ป่าไม้ เพื่อเสริมสร้างจิตสำนึก มีการจัดบริหารจัดการขยะอย่างเป็นระบบ การคัดแยกขยะ การจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน การใช้สารเคมีในภาคการเกษตร มีการรณรงค์งดใช้สารเคมีเพื่อเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม การกำจัดวัสดุทางการเกษตร เปลี่ยนจากการเผาเป็นการฝังกบ ไถกบ หรือทำปุ๋ยหมัก มีการรักษาความสะอาดภายในหมู่บ้าน การปรับภูมิทัศน์เพื่อรักษาสภาพอนามัยสิ่งแวดล้อม โดยการมีส่วนร่วมของคนในหมู่บ้าน ในการพัฒนาหมู่บ้านให้เป็นเมืองน่าอยู่ เพื่อสร้างจิตสำนึก มีความรับผิดชอบทางด้านสุขภาพของตนเองและครอบครัว เพื่อให้ชุมชนมีความยั่งยืน มีการรับมือภัยพิบัติทางธรรมชาติ เช่น ระบบการแจ้งเตือนทางหอกระจายข่าว มีการจัดทำแผนการรับมือ เช่น การซ้อมไฟไหม้ มีการติดตามข่าวสารเป็นประจำ เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินภายในพื้นที่หมู่บ้าน ด้านสันติภาพและสถาบัน หมู่บ้านมีการจัดชุดรักษาความปลอดภัยภายในหมู่บ้าน หมู่บ้านมีการเดินเวียนยามเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อย หมู่บ้านมีการติดตั้งกล้องวงจรปิด เพื่อใช้เป็นหลักฐานในการติดตามคนกระทำความผิด มีการป้องกันปัญหายาเสพติดเพื่อรณรงค์ถึงพิษภัยยาเสพติด มีการบำบัดรักษาผู้ติดยาเสพติดเพื่อป้องกันกลุ่มเสี่ยง มีการดูแลช่วยเหลือผู้เสพหลังจากการบำบัด มีการติดตามพฤติกรรมเพื่อป้องกันไม่ให้กลับไปยาเสพติดเหมือนเก่า และส่งเสริมอาชีพตามความสมัครใจและให้กำลังใจอย่างใกล้ชิด ผลความสำเร็จกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านโคกงามได้ส่งเสริมสนับสนุนในด้านจัดสวัสดิการให้กับเด็กเยาวชนที่ผ่านการบำบัดตามโครงการช่วยเหลือผู้เสพผู้ติดยาเสพติดของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมกรมการปกครอง ปัจจุบันเยาวชนทั้งสองคนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีอาชีพมีรายได้ไม่เป็นภาระของสังคม และสังคมให้การยอมรับ และได้เข้ามาช่วยเหลืองานส่วนรวมของหมู่บ้านเป็นอย่างดี มีการสร้างความปรองดองสมานฉันท์และมีการกิจกรรม เช่น การกิจกรรมประเพณี กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมสาธารณประโยชน์ การส่งเสริมกิจกรรมทางศาสนา เช่นการทำบุญตักบาตรรักษาศีล รวมถึงการสืบสานพระพุทธศาสนา ปรับปรุงภูมิทัศน์วัดให้สะอาดสงบร่มรื่น เพื่อเอื้ออำนวยต่อการจัดกิจกรรมทางศาสนา มีกิจกรรมเทิดทูนสถาบัน เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี น้อมนำศาสตร์พระราชาตามพระราชดำริมาปรับใช้ มีการส่งเสริมการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหาทรงเป็นประมุข มีการเข้าถึงกระบวนการไกล่เกลี่ยร้องเรียนร้องทุกข์ประชาชนในหมู่บ้าน มีการต่อต้านทุจริตเพื่อสร้างจิตสำนึกและส่งเสริมให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม ด้านหุ้นส่วนและการพัฒนา ภายในหมู่บ้านมีการสร้างเครือข่ายในการพัฒนาหมู่บ้าน และนอกพื้นที่ได้แก่ ภาคประชาสังคม ภาครัฐ ภาควิชาการผู้นำศาสนา ภาคเอกชน ภาคประชาชน และสื่อมวลชน และมีการส่งเสริมการกิจกรรมร่วมกันกับภาคีเครือข่าย เช่น การประชุมปรึกษาหารือเพื่อพัฒนาหมู่บ้าน หาแนวทางแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน มีการกิจกรรมตามหลักบวร การบริหารจัดการกิจกรรมส่งเสริมงานด้านศาสนา ส่งเสริมคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และอนุรักษ์สืบสานประเพณี วัฒนธรรมอันดีงามเอาไว้ การมีส่วนร่วมของประชาชนโดยผ่านเวทีประชาคมหมู่บ้าน มีการประชุมประจำเดือนหมู่บ้านเป็นประจำทุกเดือน เพื่อแจ้งข้อมูลข่าวสารของทางราชการให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่หมู่บ้านได้รับทราบ